ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ สาม สี่ ครับผม ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดปลวกเทียมแล้วนะครับ เพาะเชื้อเห็ดปวกแล้วนะครับ ก็มาหดน้ำนะครับ กับสวนคลองไส้ไก่ของคุณเสียนเพิ่นนะครับ อันนี้ เป็นจั่งใดก่อนครับ ได้ยินข่าวว่าอันลงมือขุดเองบ่ครับเนี่ย
ขุดเองครับ ขุดอยู่ 2 อาทิตย์
ขุดอยู่ 2 อาทิตย์
ตัวนี้นี่ความยาวจากต้นไปพุ้น 33 เมตรครับ
33 เมตร
ขุด 2 อาทิตย์
ใช้เวลาขุด 2 อาทิตย์นะครับเด้อ เอาบักจกนี่บ่ขุด
บักจกกับพลั่วกับเสียม
โอ้ย มันจั่งใดคือเฮ็ดได้เนาะ ครับ โอ้ย ดู
ตอนแรกก็หมักน้ำก่อนสิ เพราะมันแก่นแฮงครับ เบิ่งแต่ละมันมีแต่หิน <laughs> เป็นดิน
ใช้เวลา 2 อาทิตย์
เป็นดินขุดสระครับ
นะครับ ในที่สุดก็ได้คลองไส้ไก่
ครับ
นะครับ สมปรารถนาขึ้นมานะครับ
สมปรารถนา
นี่เพิ่นเฮ็ด บัดนี้ในคลองไส้ไก่นี่เฮาใส่หยังลงไปแน่นี่
อ๋อ นี่ผมปูผ้ายางแล้วครับ
ครับ
ปูผ้ายางแล้ว แล้วก็เลยปลูกไอ้นี่ครับ ตอนนี้ผมใส่กุ้งฝอย
อ๋อ เป็นกุ้งฝอย
กับหอยขมบ้านเฮา
อ๋อ แต่ว่าเห็นไข่หอยเชอรี่ขึ้นมาอยู่เด้นี่
อันหอยเชอรี่จะมาแต่ไส
โอ้
เขาบ่ได้เลี้ยง
บ่ได้เลี้ยง แต่ว่ามันมาเองมัน
มาแต่ไสครับ
นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นใส่กุ้งฝอยหอยขมเด้อครับเด้อ ครับ นะครับ แล้วก็
ตัวนี้นี่ พวกผักตบ พวกจอกแหน แล้วก็แหนแดงนี่ ผมเอามาไว้เพื่อสิให้เขาเป็นที่หลบซ่อนของกุ้งนะครับ เขาจะได้เย็นร่มรื่น ให้เขาสิเป็นธรรมชาติที่สุดว่าซั่นเถาะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไป พอมันหลายๆ ผมก็เอาไปให้เป็ดกับห่านอยู่คอกพุ้นครับ
ครับ
เป็ดกับห่านกิน
อ๋อ มีประโยชน์ทุกอย่าง
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนแหนแดงเนี่ยจะไปเลี้ยงปลาในสระใหญ่อีกสระหนึ่ง ในบ่อสระอีกอันหนึ่งนะครับ
อ๋อ
แล้วที่เห็นเป็นตัวนี้นี่คือผมปลูก เป็นแก้วมังกรเนาะ แดงชมพูนะครับ พอดีคุณยายเรามักกินนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นมัก
เพิ่นมัก
ก็เลยเอามาปลูก ข้างนี้ก็สิมีพลู
ครับ
จะมีพลูเขียวหมากให้ยายนะครับ พลูขาว แล้วก็ถั่ว เขาฮ้องว่าหลุมพอเพียง
อ๋อ หลุมพอเพียง
ปลูกซุอย่างในนี่
ใส่เข้าไปมีหยังเฮาก็ใส่ ครับ ใส่เข้าไปอยู่ในนี่
นี่ครับ มันกำลังงาม ข้างๆก็สิเป็นตะไคร้ ตะไคร้ขาวมาเลนะครับ
ครับผม
เอาไว้เถอะ
บักฮุ่งก็มีครับ บักเขือเทศ ใส่ทุกอย่างเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับ มันเพิ่งปลูกได้แค่บ่ถึงเดือนครับ มันก็เลยเป็นงอกๆแงงๆ ที่มันเพิ่งงามครับ
ครับ นี่ครับ
แต่ว่าไอ้ถั่ว พวกถั่วนี่เขางาม
ครับ
ครับ
ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลองไส้ไก่นะครับ ใส่ทุกอย่างเลยครับ ปลูก เอาพืชน้ำลงไปนะครับ เป็นร่มเป็นเงานะครับ ให้กับสัตว์น้ำนะครับ
มันจะมีข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่ง คือเวลาเราเติมน้ำหลายๆ มันสิล้นขึ้นมา แล้วมันสิให้น้ำกับต้นไม้ตัวนี้ครับ ต้นไม้ข้าง
ต้นไม้ข้างๆ เขาก็
จะเป็นไม้ผลตัวนี้
จะได้ผลประโยชน์นำ
ครับ นี่จะเป็นไม้ผล แล้วก็สิเห็น ผมอ้อมไว้นี่ ผมอ้อมไว้นี่ เพราะว่าอยากจะเฮ็ดให้เขาห่ม เขาเรียกว่าห่มดิน
ครับ
ก็เอาเศษใบไม้ใบหยังมาไว้ เพื่อสิให้ดินมันชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่าเราบ่ค่อยมีเวลามาหด เพราะเราเฮ็ดงานนะครับ
ครับ
แล้วนี่ก็คือเป็นน้ำหมัก
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นน้ำหมัก
หมักทุกอย่างที่มีได้ที่หมักได้
อันแรกที่ผมใส่
เกษตรพอเพียงนะครับ เป็นคลองไส้ไก่นะครับ เกษตรผสมผสาน
แล้วบัดนี้ต้นไม้มันใหญ่ขึ้นมา ก็เลยเอาเป็นพวกแตงโม พวกไม้ผลกล้วยมาใส่นำ
ครับ
นี่คือเบื้องหลังการถ่ายนะครับ
มีคุณค่าทางอาหารหลายขึ้นนะครับ
ครับ